โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel สมุไล Wi-Fi The World is your
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดนะครับเจิ้นหลานหรือว่าเจิ้นหลานกงนะครับภาษาจีนนะครับผมเขานะครับได้นำเทพเจ้านะครับจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับผมย้ายมาอยู่ที่ไต้หวันเพื่อปกปักรักษาชาวไต้หวันนะครับให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทางทะเลครับผมเทพเจ้าที่เขาพูดถึงนะครับมีชื่อว่าหมาโจ้นั่นเองครับ
มาไต้หวันทั้งทีก็ต้องมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนที่นี่ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากครับ ซึ่งเทพเจ้าที่ชาวไต้หวันให้ความศรัทธาเป็นอย่างมาก ก็คือเจ้าแม่หมาโจ้ครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะจดจำเจ้าแม่หมาโจ้ว่าเป็นองค์เดียวกับเจ้าแม่ทับทิมที่ชาวไทยให้ความเคารพนับถือ แต่ความเชื่อนี้จะถูกต้องหรือเปล่า วัดนี้มีคำตอบครับ
เขามากราบสักการะนะครับเจ้าแม่หมาโจ้นะครับ
Yeah, you know the Mazu for the center is only for the statue of the god go in and out.
คุณโจครับเป็นคนที่จะมาเป็นไกด์ให้กับเรานะครับจะอธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวกับวัดแห่งนี้นะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญวัดแห่งนี้เจิ้นหลานกง โอเคครับตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในนะครับไปสักการะหมาโจ้กันครับ Let's go นี่ก็จะมีผงทองคำนะครับเป็นแบบว่าทั้งวัดเลยนะฮะตกแต่งข้างบนนี้นะครับ ชั้นล่างนะจะบอกเล่าเรื่องราวเป็นภาพหินแกะสลักนะครับว่าระหว่างที่หมาโจ้มีชีวิตอยู่เนี่ยเขาได้ทำสิ่งปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ รูปปั้นตรงนี้นะฮะจะทำมาจากไม้ camphor นะครับก็คือจะเป็นไม้ที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้เขาก็เลยเอามาทำเป็นรูปปั้นนะครับเพื่อมากราบไหว้นะครับผมแล้วก็สักการะสำหรับใครที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก็มากราบรูปปั้นหมาโจ้นะครับที่ทำมาจาก camphor wood นะครับ ว้าวนี่ทองคำแท้
金妈祖，金 Golden 妈祖，yeah.
กินมาโจ้นะครับผม Golden มาโจ้ คนที่มาขอพรแล้วพอได้สิ่งที่ต้องการแล้วแล้วพอมีเงินมีทองก็เอาทองคำเนี่ยแหละครับมาถวายท่านและทางวัดก็เลยเก็บสะสมมาจนได้275 กิโลกรัมแล้วก็มาสร้างเป็นรูปปั้นหมาโจ้ มีคนศรัทธานะครับผมแล้วก็มาขอพรกับหมาโจ้แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆเขาก็เลยไปนำหยกขาวมาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับมาให้ช่างเนี่ยแกะสลักเป็นรูปปั้นอย่างที่เราเห็นนะฮะ นี่นะครับบริจาคให้กับทางวัดนะครับ
หม่าโจ้หรือไฮตั้งมาเป็นเทวีแห่งทะเลตามคติศาสนาชาวบ้านจีนที่ได้รับความเคารพในหมู่บ้านชาวฮกเกี้ยนชาวแต้จิ๋วและชาวจีนพ้นทะเลที่ประกอบอาชีพประมงและเดินเรือครับ ปัจจุบันการนับถือเจ้าแม่หม่าโจ้มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกโดยมีศาลเจ้ามากถึง 3,000 แห่งและถือว่าเป็นเทพที่ให้การนับถือมากที่สุดของไต้หวันอีกด้วยครับ ในประเทศไทยมาจอโปมักจะถูกเข้าใจผิดในหมู่ชาวไทยว่าคือเจ้าแม่ทับทิมซึ่งความจริงแล้วเจ้าแม่ทับทิมแท้คือจุ้ยบุ้ยเหนียเทวีอีกองค์หนึ่งที่ถือว่าเป็นเทพแห่งท้องทะเลหรือการเดินเรือเช่นเดียวกันโดยจุ้ยบุ้ยเหนียจะเป็นที่นับถือของชาวไหหลำในขณะที่มาจอโปจะเป็นที่นับถือของชาวฮกเกี้ยนและชาวแต้จิ๋วจึงทำให้เกิดความสับสนระหว่างเทพีทั้งสองอีกทั้งเครื่องประดับยังใกล้เคียงกันอีกด้วยคือเป็นเครื่องทรงสีแดงทั้งนี้เกิดจากฝีมือช่างที่เกิดในประเทศไทยนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้หมาโจ้นะครับ เราก็มาไหว้ฟ้าดินก่อนนะครับผม เพื่อขอพรก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยไปขอพรกับหมาโจ้ครับ เมื่อกี้ผมก็ขอพรไปแล้วเรียบร้อยฮะแล้วเดี๋ยวไปเสี่ยงเซียมซีกันต่อครับ ก็คือเสี่ยง CMC นะครับแต่ว่าเป็น CMC ที่แบบ ได้มาแล้วเนี่ยก็ยังไม่ใช่นะว่าจะเป็นของเราหรือเปล่าก็ต้องมาเสี่ยงปอป่วยอีกว่าจะใช่ไหมแล้วก็ต้องออกแบบว่าไม่อย่างนี้นะครับคว่ำหนึ่งอันหงายหนึ่งอัน ครั้งเดียวไม่ใช่ฮะ3 ครั้งครับถึงจะใช่ถ้าไม่ใช่ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้3 ครั้งนะครับก็จะเป็นคำตอบที่ใช่ ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับผมนะครับผมนี่คุณลุงโจเขาเลือกให้ผมแล้วนะฮะ ภัยร้ายไม่มีนะครับ ดูจากทองที่ทำมาเป็นรูปปั้นได้นะฮะแสดงว่าประสบความสำเร็จไปเยอะแล้วนะครับผมถ้าใครมีโอกาสนะครับก็อยากให้ทุกคนมากราบไหว้สักการะเจ้าแม่หมาโจ้ที่วัดเจิ้นหลานแห่งนี้ครับ มื้อนี้นะครับผมพามาที่ร้านเจ้ออี้กัวครับผมเป็นร้านฮอตพอตที่ติด1ใน 10 ในไทจงเลยครับผมมาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหนครับมาชิมกันมา ที่นี่ฮอตพอตมีปาท่องโก๋ด้วยนะครับเขาบอกว่าเอาลงไปแช่นะครับในฮอตพอตนะครับสัก3วิแล้วเอาขึ้นได้เลย ไป ร้อน <laughs> ร้อน กรอบมากหอม กลิ่นหม่าล่าหอมมากครับ ปาท่องโก๋ดีมากอ่ะ นี่ เราสั่งมาอีกครับ นี่ครับสั่งมาเต็มโต๊ะเลยฮะมีทั้งเนื้อวัวเนื้อปลานะครับมีทั้งเนื้อหมูบดเนื้อวัวบดปลาหมึกบดนะครับ นี่เนื้อวัวครับ ชิมเนื้อวัวเขาดีกว่า เอามีน้ำจิ้มให้ทำเองด้วยนะน้ำจิ้มเราสามารถทำเองได้นะครับ นี่ ไปครับเนื้อวัวคำแรก เนื้อหนึบมาก ต่อไปครับชิมเนื้อหมูกันบ้างสำหรับใครที่ไม่กินเนื้อนะครับโอ้มีเลือดด้วยอ๋อ หมูดีมากครับ อันนี้เป็นปลาน้ำจืดนะครับชื่อว่าหูกัว อร่อยมากอร่อยมากแนะนำครับ ต้องสั่งเลยครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวกินฮอตพอตก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกินเสร็จเราไปเที่ยวกันต่อครับผมไป ลุยเลือดน่าจะเย็นแล้วนะ ร้อนอยู่ <laughs> ยังร้อนอยู่
ได้เวลาร่วมสนุกของฝากสุดพิเศษฟรีๆถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าการ์ตูนคิงโด่งดังเรื่องประติมากรรมที่ทำมาจากอะไร ระหว่าง TF1 ผ้า หรือ TF2 กระดาษ ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate เท่านั้น สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 3 รางวัล รับไปเลย ตัวต่อรูปสัตว์ชนิดต่างๆ ของฝากจากการ์ตูนคิง ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
ที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนนะครับการที่เราได้มาเที่ยวเมืองใหม่ๆได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผมเชื่อว่ามันก็มีความสนุกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ Trip นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเราครับขอขอบคุณกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต Super Rich 1965 สีส้มการบินไทยซามูไร Wi-Fi การท่องเที่ยวไต้หวัน The First True and Travel และทุกสถานที่ที่เราไปมาในวันนี้ด้วยครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับเรายังคงอยู่ที่ไต้หวันนะฮะรอดูกันว่าเต๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใกล้เข้ามาทุกทีกับกิจกรรมทั้งดี ทั้งฟรี และปีนี้เราจะพาไปเที่ยวมาเก๊ากับกิจกรรม 8 ปีเสริมเฮงดวงปัง รับพลังที่มาเก๊า ผู้โชคดีเพียง 2 ท่านเท่านั้นที่จะได้ไปเที่ยวมาเก๊าแบบฟรีๆกับทีมพิธีกรรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ทั้งกิน ทั้งเที่ยว เต็มเหนียวไปกับทุกความสนุกไหว้พระขอพรเสริมดวงให้ปัง รับพลังกันให้เต็มที่ คุณเองก็อาจจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้ไป Trip นี้กับพวกเรานะครับ ติดตามรายละเอียดการร่วมกิจกรรมได้ทุกช่องทางของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
และสถานที่แห่งแรกที่เราจะมาเที่ยวในวันนี้นั่นก็คือโรงละครแห่งชาติไทจงครับผมที่นี่บอกเลยนะครับว่าขึ้นชื่อเรื่องการมาขอพรเรื่องความรักบรรยากาศร้านนะครับเจ้าของร้านเขาพยายามตกแต่งให้เหมือนแบบว่าอยู่ในร้านขายยาในสมัยก่อนนะครับ ข้างหลังผมนะครับคือห้างฮายาชินะครับห้างแห่งแรกของเมืองไถหนาน